จะเริ่มอธิบายตั้งแต่เริ่มต้นอ่าเริ่มต้นเลยครับ
อ๋อ จะเข้าโหมดอย่างนี้เหรอครับ
อ่าครับสมมติตอนนี้เปิดเปิดเครื่องมาถึงปุ๊บ <coughs> สมมติ <coughs> เราจะใช้งานก็เอ่อ auto run auto run mode ถูกไหมครับ
ครับ มันจะมีอยู่สี่
auto ฮะ
สี่โหมด ห้าโหมดใหญ่ๆ
อ่า อ่าครับไอโหมด
ก็มี Auto Run Mode
auto run mode teach edit mode
Teach Edit Mode Operation Mode
operation mode
Project Upload
อ่า project upload ตัวนี้ตัว
แล้วก็ System Mode
เอ่อ project upload นี่คือดึงโปรแกรมขึ้นมา
ดึงโปรแกรมจากตัว controller ครับที่เราเขียนจากซอฟต์แวร์
ตัว controller ครับครับ
แล้วก็ดึงขึ้นมา
ดึงดึงขึ้นมาบน
บนเข้าไปที่
อ่า
Auto Run ก็คือดึงขึ้นมาปุ๊บนะ Enter ปั๊บเนี่ย
อ๋อ เราแค่ดึงขึ้นมาดู
นะครับใช่
ดึงขึ้นมา
ดึงขึ้นมาดูเฉยๆแล้วมันแล้วมันก็จะ
อ่าครับ enter
ดึงขึ้นมาทั้งหมดเลยแล้วมันก็จะมาขึ้นที่
อ่าครับครับ
Auto Run
อ๋อตอนอ๋อ auto run อ๋อ
ครับ ถ้าเรายังไม่ auto เราก็ไปดู Auto Run แล้วก็ Select Project ดู
ครับครับ
มันก็จะมีโปรเจกต์ที่มีอยู่ในซอฟต์แวร์บ้าง แล้วก็มีอยู่ใน ในตัว Handheld นี่
อ๋อ อ๋อ
นะครับ
ครับครับ
เนี่ยออกมาอย่างนี้ แต่ก็คือโปรแกรมมีแค่นี้แหละเราดูดมายังไงมันก็มีแค่นี้
ครับครับ อืม
นะครับ อ่า ทีนี้
เอ่อปกติ auto run ถ้าเราเข้า auto run ปุ๊บมันก็จะมีอยู่สอง
ใช่สองสองแค่สองโฟลเดอร์แค่นั้นแหละครับก็คือมี
สองสองมันเดิม
select เลือกโปรเจกต์กับ input project เข้ามา
ครับ อ๋อครับครับครับอาจารย์นพสวัสดีครับ
นะครับ เนี่ยฮะ
เนี่ยสามคนอันนี้สี่ละคน
นะ input number project
อ๋อ number project
แต่เราอ่า แต่เราไม่มี number ก็คือ เราถ้าเป็น number เนี่ย มันจะระบุตัวเลข number ได้เลย
หมายถึงว่าตอนที่เรา save เหรอครับหรือว่า
ใช่ครับ save เป็นแค่ตัวเลข
save เป็นตัวเลขไม่ได้เป็นชื่อ
นะ อ่า ที่ไม่ได้เป็นชื่อ
ครับครับ
มันจะ ให้เราเอาเข้ามาตั้งแต่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ถึง เก้าเก้าเก้า ก็คือเราสามารถที่บันทึก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง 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 อะไรก็ได้
อืม
นะครับ ในซอฟต์แวร์นะ
ครับเอาในซอฟต์แวร์
แต่ในในใน handheld ตัวนี้บันทึกไม่ได้
ไม่มัน
มันจะ run auto
อ๋อ run auto
พี อาร์ เจ อะไรเงี้ยนะครับ
พี อาร์ เจโอเค
แล้วก็ escape ออก
โอเคครับ
อย่างเงี้ย นะครับ อันนี้โหมด auto
อ่าหมด auto
ก็จะมีแค่พอเข้ามาเนี่ยก็จะมี มีเลือก
ครับครับ
นะครับ แค่ select project กับ input project ออกมา
ครับครับ
ทีนี้ select project ก็เลือกโปรเจกต์ที่เราต้องการจะ
เลือกโปรเจกต์
run
จะ run
นะครับ ต้องการจะที่จะให้มันทำงานแบบ auto
ครับ
นะครับ ก็จะมีตามโปรเจกต์ของเราแล้วก็เลือกแล้วก็ run ได้เลย
ครับครับ
นะทีนี้ในโหมดใหม่ โหมด edit นะครับ teach edit นะครับ edit ก็คือแก้ไข
คิด edit
ใช่ไหม
ครับ
แก้ไขในในโปรแกรมเก่านะครับ หรือว่าสร้างโปรแกรมใหม่
อ๋อแก้ของเก่าได้ด้วย
อ่า แก้ของเก่าแล้วก็สร้างของใหม่
อ่าตอนนี้ถ้าถ้า
นะครับ
ถ้าเอ่อสร้างของใหม่อ่าสมมติเรา
อ่าถ้าสร้างถ้าสร้างของใหม่
สร้าง เราก็กด enter เลยใช่ไหมครับ
นะครับ อ่าเรากด enter เลย
อ่ากด enter ปุ๊บแล้วเราก็
แล้วก็ new project
แล้วก็ new project อ๋อมัน
ซึ่งซึ่งในในตัวเนี้ยซึ่งใน
มัน มัน
อ่าโฟลเดอร์ย่อยของของ Teach Edit Mode มันก็จะมี
ครับ
new project มี
new project load project
load project มี import project เข้ามา
คำว่า import นี่คือ
ก็โหลดโปรเจกต์เข้ามาเหมือนเหมือนอยู่ในหมวดของ auto นะครับ แต่มันจะไม่ใช่แบบ
อ๋อ
number มันก็จะเป็นเป็นชื่อของโปรแกรมมาเลย
import คือการนำเข้ามา
ใช่การนานเข้ามาพวกนี้
อ๋อคำว่าการนำเข้ามาตรงนี้หมายความว่าหมายความว่านำนำ
นะครับ ก็คือนำโปรแกรมอื่นที่เราจะมาแก้
นำขึ้นมาเพื่อแก้ไขเพื่ออ๋อ
ใช่ครับ เนี่ยอย่างเช่นว่า พี อาร์ เจ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ enter ไปปุ๊บนะครับ
ครับ
มันก็จะถามว่าคุณจะ import ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วสร้างใหม่เป็น ศูนย์ศูนย์สี่ ไหม
อ๋อ
เราบอกว่าถ้าไม่ก็ no นะครับ
อ๋ออ๋อมันมี
escape
อ๋อมันมี
ถ้างั้น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มันจะก๊อปก๊อปกลายเป็น ศูนย์ศูนย์สี่ อัตโนมัติแต่
อืม
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ยังคงไว้เหมือนเรา copy คัดลอก
ยังคงไว้อ๋อครับครับ
นะครับ แต่ ศูนย์ศูนย์สี่ เราก็มาเปลี่ยนเหมือน save as
อ๋อโอเคโอเคโอเค
นะครับเหมือน save as
ครับ
อ่า
อ๋อมันมีคือใช้ตัวนี้เป็น yes no
อ่า ใช่ไอไอ emer นี่ไม่ต้องยุ่งมัน
อ๋อ immer
ส่วน escape เนี่ยคือย้อนกลับย้อนกลับย้อนกลับ
ครับครับครับ
นะครับ
แล้วเอ่อแล้วแล้วเมื่อกี้ที่มันถามว่าเอ่อเดี๋ยวเราไปที่ import project อีกทีครับ
ครับ
อ่าทีนี้พอ
import
enter ปุ๊บ
enter ปั๊บ
อ่าสมมติเราเลือกตัวนี้เลือกอ่าปุ๊บตอนนี้ถามว่า
ศูนย์หนึ่ง
yes enter อ๋อ no escape อ๋อ
ใช่ใช่ yes enter no escape
อ่า อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
อ่าเราก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ต้อง
ครับครับ ครับ
นะถ้าเราถ้าเราตอบ yes เมื่อไหร่ปุ๊บ พี อาร์ เจ ศูนย์ศูนย์สี่ จะโผล่มาเลย
ก็จะสร้างสร้างเป็นไฟล์ save as มา
ใช่เป็นเป็นไฟล์ใหม่ save as มาทีนี้ในไฟล์
อ่าครับ save as มา
นะในโปรแกรมย่อยมันก็จะเหมือนกับ พี อาร์ เจ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เหมือนกันแต่
ครับครับแต่เราจะมาแก้ไข
เราก็มาแก้อ่าแก้ไขอะไรได้
อ่า โอเคครับ
นะครับ ก็คือ copy บางส่วนมา
ครับครับอนุ delete project โอเคครับ
อ่า load project import project
import project delete
delete project แล้วก็ modify position
modify position
ครับ
พวก position ที่มีอยู่ในโปรแกรม
ถูกต้องจอ J post หนึ่ง
เอ่อ
J post สอง J post สามนี่
หมายถึงว่าโปรแกรม ไหนก็แล้วแต่ที่เราเราเราอัปโหลดขึ้นมาเหรอครับ
ใช่ ก็อย่างเช่นว่าเอา ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมครับ
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ
โหลดขึ้นมาปุ๊บนะ joint spec เนี่ยเราก็มาแก้ครับแต่ละ joint
ครับครับ แก้แต่ละใจอ๋อแก้ไข
จอยแต่ละจอยที่ที่เราบันทึกไปในในโปรแกรมของ พี อาร์ เจ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
พี อาร์ เจ
นะครับ แก้ไขแต่ละจอย
อ๋อ แก้ไขแต่ละจอย
เป็นบางจอย
เป็นบางจอยโอเค
อ่า แก้ไขเป็นบางจอย
แก้ไขเป็นบางจอยทีนี้ถ้า อ่าระหว่างโหลด ระหว่างโหลดในช่วงเมนูตัวแรก auto auto ที่เราโหลดขึ้นมากับมามามา
ครับ
Import ตรงนี้เนี่ยเหมือนกันไหม
เอ่อโหลดในโหมด auto คือมันแก้ไขอะไรไม่ได้มันทำงานเลย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ถ้าโหลดใน
ใน
Import ตัวนี้ก็คือแก้ไข
เอาโหลดขึ้นมาเพื่อแก้ไข
แก้ไข
แล้วก็คัดลอกแล้วก็อ๋อ
คัดลอก Copy นะ
โอเคโอเคถ้าแสดงว่าถ้าแก้ไขก็คือต้องมาที่
นะครับ ถูกต้อง มาแก้ไขหรือสร้างใหม่ต้องมาที่
import project
T Edit
T edit อ่าโอเคครับ
เมนูเท่านั้น ถ้าไป New คุณจะทำอะไรไม่ไม่ได้ มันจะบังคับให้คุณ
อืม
auto อย่างเดียวเลยก็คือพร้อมที่จะทำงานแล้ว
ครับครับอันนี้ อ่า delete delete นี่ modify position
ครับ อ่า verify position
อันนี้หมดแล้วใช่ไหมครับห้า
หมดแล้วครับ
โอเคครับทีนี้เรา escape ออก
อ่าก็ escape ออก
ต่อไป ตัว teach อ่า teach แล้วต่อไปก็ operation mode operation mode นี่คือการดูอย่างเดียว
อ่า แล้วก็เป็น operation mode run อ่า run แบบ manual เฉยๆ ดูการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์ มันจะมีอยู่ สอง เมนู
ครับ
มี main robot ก็คือเป็น axis ที่ฝังอยู่ในตัวแขนกลเรียบร้อยแล้ว
นี่เดี๋ยวหมายถึงว่าเขา
axis หนึ่งถึงห้า
หนึ่งถึงห้า
ครับไม่รวม
หมายถึง
gripper
ไม่รวม gripper รับโทรศัพท์ก่อนก็ได้ครับ ไม่รวม gripper เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองเลยนะครับ เอ่อตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่เขา เก็บค่าเอาไว้
ใช่ เป็น main
เป็น main ไหม
main ของ robot แล้ว
main หมายถึงว่าเอ่อตำแหน่ง home
ไม่ครับ main robot หมายถึงว่า ทุกแกนเลย
ทุก
คือเป็นทุกแกนที่เขาบันทึกเข้าไปในในตัว controller แล้วว่าไม่มีแกนภายนอกออกมาเลย เป็นแกนที่เขาสร้างบิวมาแล้ว
หมายถึงเป็นคัดเหมือน
แกน
default
แกนที่เขาทำมาสำเร็จรูป ไม่มีเพิ่มเติมไม่มีเพิ่มเติมแกน
เอ่อ ที่เขาทำมาเพื่อเพื่อไม่ใช่ home ไม่ใช่
อ่าก็คือ home ของหุ่นยนต์นี่แหละครับ
อ๋อคือ home ของหุ่นยนต์
แต่ก็คือมันเป็นเน้นทางด้านมอเตอร์ main robot ก็คือมอเตอร์ห้าตัว ห้าแกนนั่นแหละ
เอ่อ อ่ะตัวนี้เอาไว้ทำอะไรครับ main main robot
ก็คือ main robot ก็เราจะสอบเราจะเคลื่อนที่แบบ manual ให้แต่ละแกนแบบอิสระ
เอาไว้สำหรับเซตหรือว่า
อ่าไม่ไม่เซครับ คือเคลื่อนที่ movement ดูธรรมดา
อ๋อไว้ไว้เคลื่อนที่ดู
ใช่ เคลื่อนที่ดูเฉยๆว่า
อ๋อตัวนี้ตัวนี้เราก็ไป
ว่าทำความเข้าใจว่าแกน axis หนึ่งอ่ะคือแกนไหน
อ๋อ
axis สองคือแกนไหน คือเป็น manual
อ๋อเป็น manual อ๋อเหมือนเราเล่นจอยโดยที่ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโปรแกรม
ใช่ให้ ไม่ได้เกี่ยวกับโปรแกรมก็คือเพื่อ save คือแบบว่าไม่ต้องเผลอ end ตรง
อ๋อคือไม่ได้มีไว้สำหรับ memory ค่าตำแหน่งต่างๆเอาแค่แค่ test เฉยๆอ๋อ
enter อะไรไง ใช่ ใช่ คือสอน ใช่สอนคือคือหมวดเนี้ยจะเหมาะกับสอน
สอนสอน
สอนคนที่ยังไม่เป็น
อ๋อให้รู้ว่า
ก็จะดูว่าอันเนี้ย
ให้รู้ว่าอ๋อโอเคโอเค
axis หนึ่ง คือ คือแกนนี้คือแกนนี้
เหมือน manual ให้รู้ว่า
ครับ
นี่คือแกนหนึ่งคือจอยนี้อ่า
ใช่ใช่
เหมือนว่า axis นี่อ่าโอเค
แล้วก็ escape ออก ส่วน Arc นะครับก็คือเป็นตัวเพิ่มเติมของแกนใหม่
เพิ่มเติมของแกนหมายถึงว่า
มันสามารถเพิ่มได้อีก สอง แกน
อ๋อเพิ่มได้อีก
ครับเพิ่มได้อีกก็ต้องหาซื้อมอตรงมอเตอร์มาแล้วก็มาทำ
ครับ
modify เพิ่มเข้าไปใน สองแกน
คำว่าเพิ่ม
แล้วก็มา control
คำว่าเพิ่มแสดงว่าเราก็ต้องเอาต่อชุดไดต่อต่อชุดไดเพิ่มขึ้นมา
ใช่ครับที่หน้า controller ครับ ใช่
อ๋อ
คือไดมันมีให้อยู่แล้ว แต่ว่าแค่เราแค่ซื้อมอเตอร์มาต่อ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
นะครับ ซึ่งมันจะมีต่อต่อ arc อยู่ข้างหน้าสองสองแกนเพิ่มเพิ่มได้
มัน อ๋อ อ๋อ
สอง แกน
อ๋อโอเค
พูดง่ายก็ control ได้ เจ็ด แกน
ครับครับครับ
นะครับ ไม่รวม gripper
อืม
นะ
โอเคนี่เรา
แต่เราไม่มี arc
ตอนนี้เราอ่า escape ออก
นะครับ อ่า เราไม่มี arc escape ออก
โอเคครับอันนี้คือโหมดของ
นะครับ อ่าโหมดของ
เอ่อโหมดของ
operation
operation อ่าครับ
อ่า operation mode
ต่อจากนั้น Project Upload
ทีนี้ก็ไป project upload นะครับ ก็เหมือนเมื่อกี้ก็คือโหลดโปรแกรม
มันกี่ อ่าเรา enter ขึ้นมาเพื่อที่จะ
นะครับ นะ
อ่า print key
ก็คือมันจะฟ้องว่าตัวนี้มันไม่มีโปรแกรมอะไร
เดี๋ยว
มีหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่มีนี่หมายความว่าไงครับ หมายความตรงไหนไม่มีใน controller ไม่มี
ก็คือ ใช่ครับ controller ไม่มี คือเราดูดขึ้นมาหมดแล้ว
อ๋อเหรอครับ
ครับ ดูดขึ้นมาหมดแล้ว แล้วก็ enter ไป
print key เพราะว่าตอนเพราะว่าตอนนี้เราอัปโหลดขึ้นมาหมดแล้ว
มันโพสแล้ว ใช่หมดแล้ว
คือเหมือนอัปโหลดรายชื่อ หรืออัปโหลดทั้งโปรแกรมมาแล้วครับอาทั้งหมด
อัปโหลดทั้งหมดเลยขึ้นมาหาตัวนี้
ทั้งหมด อ๋อ ขึ้น ตัวนี้มันมันมีแค่แรม
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
อัปโหลดขึ้นมาเก็บไว้ในแรมของมันเหรอครับ หรือว่า
อ่าไม่ครับก็คืออัปโหลดขึ้นมาเข้าหา key แค่นั้นเอง
อ๋ออ๋อ
ส่วนคือฟังก์ชัน key ตัวเนี้ย อันนี้มันจะไม่มีอะไรมันมีแค่ key คำสั่ง แต่มันบันทึกจริงๆก็อยู่ในส่วนของของ controller
มันมัน มันก็ลิงก์ลิงก์กับ controller อ๋อ
ใช่นี่ก็ controller
โอเค ทีนี้
อ่า
เอ่อ เมื่อกี้โปรเจกต์ตอนนี้
System Mode
System Mode
ครับ
อ่า System Mode นี้ไว้ทำอะไรนะครับ
ก็ set arc ของ robot เพิ่มเติมอีก สองแกนนะครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อตัวนี้คือแต่ตอนนี้ไม่มี
อ่า ไม่มีไม่มี
ครับ เราก็
เราก็ไม่ได้ใช้
escape ออกไป
ใช้ สาม หลักใหญ่ๆ ก็คือ Auto Run Teach Edit Operation แล้วก็
Auto Run please
Project Upload
อืม
อยู่สอง
นี่จุดที่หนึ่ง
สองตัวนี้
ครับครับครับ
มุนแต่ว่าหนึ่ง
อ่า
สอง
โอเค ทีนี้ ตอนนี้
อันนี้สี่
นะสมมติเรากำลังจะเริ่มต้นอ่า
ถึงห้า
เราจะเริ่มต้น
อ่าจะสร้างโปรแกรมใหม่
อ่าสร้างโปรแกรมก็
เราก็มาที่ Teach Edit Mode
teach ครับ
ปึ๊บ Enter เข้าไปแล้วก็ New Project
teach อันนี้ก็ new project อ่า new project
นะครับ สร้างโปรเจกต์ใหม่ก็จะ run Auto เป็น
อ่า
พี อาร์ เจ ศูนย์ศูนย์สี่
ครับ พี อาร์ เจ ศูนย์ศูนย์สี่ โอเค enter อีกทีหนึ่ง
Enter อีกที นะครับ พอ Enter
ทีนี้
ได้มาตรงนี้ว่า
เสร็จ
เอ่อบรรทัดแรกต้อง label
บรรทัดแรก อ่า เราต้องใช้คำสั่งพิเศษ
อ่า
หนึ่ง
ครับ
นะครับ ก็ไปเข้าที่ ซี เอ็ม ดี
ซี เอ็ม ดี
ปึ๊บนะครับ
ครับ
แล้วก็ไป
อ่า
อ่า destination
destination
นะครับแล้วก็ enter
ตอนนี้อ่า enter นี่คือในเมนูย่อยก็จะมีคำสั่งพิเศษต่างๆ
command พิเศษอ่า
อ่า
command พิเศษคำสั่งพิเศษ
ตอนนี้เราไปเพื่อจะเลือก label
อ่า label
อ่า label
ปึ๊บ
ทีนี้ไอ้คำว่า x y z นี่หมายถึงว่าเราตั้งชื่อให้ขึ้นต้นด้วย x ก็ได้ y ก็ได้
ครับใช่ใช่ก็ได้ศูนย์ถึงเก้าถูกต้อง
z ก็ได้ศูนย์ถึงเก้าก็ได้อ๋อโอเค
เราก็ไม่จำเป็นเราก็กด
กด
shift เอา
ชิด
Z ก็ได้
อ่าโอเค z
นะครับแล้วก็ Num Lock ไป
จำอ่า
เป็นหนึ่ง
แต่ จำเป็นต้องตามด้วยเลขหนึ่ง
ก็คือเขาจะให้ขึ้นด้วยหมายเลข
คือ
x y z หรือว่าจะ z z ก็ได้
อ๋อ
นะครับแล้วแต่
อ๋ออ๋อแต่ก็คือโค้ดโค้ดสำหรับใช้ก็มี
นะ
x y z
อ่าเนี่ยครับนะ
ชื่อมันตั้งได้กี่ตัว
อ่า character มันประมาณสิบห้าครับ
สิบห้าสิบหกบิต
ครับ
สิบหกบิต
อ่าสิบหกประมาณสิบ สิบหกก็ประมาณสิบห้า สิบหกตัว
สิบห้าสิบหกตัวสิบ
อ่านะครับ
อ๋อ โอเคสมมติว่าเราบอกว่าอ่า
สิบห้าสิบหก
z หนึ่ง x สมมติตอนนี้คือชื่อ
อ่าถ้าชื่อยาวไปเราก็จะพิมพ์ยาว
เวลาเราป้อนในโปรแกรมใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราก็จะพิมพ์ไปเอาอย่างเงี้ย
เราก็เอาเอาแค่
นะ
ตอนนี้เรา
เนี่ยเราลบเอาแบบสั้นๆพอแซดหนึ่ง
อ่าเอาสั้นๆป้อนง่ายหน่อย z หนึ่งอ่า
ครับ enter
z หนึ่ง enter ปุ๊บอ่า
นะครับแล้วก็ enter ซ้ำอีกทีหนึ่ง
enter ซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้มัน
ใช่ เลื่อน cursor
เลื่อน cursor อ๋อ enter เลื่อน cursor อ๋อ
ครับเลื่อน cursor แล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับ
ครับครับ เอ่อเหมือนเมื่อกี้เราเราไม่ enter ได้ไหมเราเลื่อนเลื่อนเลื่อน cursor อ๋อไม่ได้นะ
ไม่ได้ ครับมันจะไม่ให้เลื่อน
อ๋อ
หมายถึงว่าเหมือนที่เหมือนในซอฟต์แวร์เหมือนกัน N ก็ต้องมีแท็กลง
ครับ
นะครับมันถึงจะให้ compile ผ่าน
N ต้อง enter ลง
ตรงใช่ตรงตอนจบฮะ
ตอนจบ N ปุ๊บ end
end อ่ะ N ต้องแท็กลงอีก
ต้อง enter อ่าเหมือนว่าให้รับคำสั่ง
อันหนึ่งอ่า
n ไป
ใช่ในคำสั่ง
อ่า
end ไป
โอเคตอนนี้พอ z หนึ่งปุ๊บนี่คือชื่อแล้ว
label อ่า label
อ่าแล้วก็
แล้วก็
เด็ด
label แล้วก็ home ครับให้อยู่ตำแหน่งไหน
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว
label หนึ่ง
อ๋อพิมพ์ว่า label หนึ่ง label หนึ่งตอนนี้ก็
นะบรรทัดแรกนะครับบรรทัดแรกให้ทำอะไร
ตอนนี้เราอ่าเลือก label ไม่ถูกไม่ไม่ใช่นะ
label มันซ้ำนะครับเราเลือกมาแล้ว
อ๋อแล้วแล้วตอนนี้ตอนนี้เราต้องป้อนจากอะไรจากสมมติตอนนี้เราเข้าสู่
ป้อนตำ
home เข้าสู่ตำแหน่ง home เราก็
คือคือ label แรกก็คือ Z หนึ่งอ่า Z หนึ่งใช่ไหมครับ
Z หนึ่งครับ
Z หนึ่งเราจะให้ทำอะไรจะให้หุ่นยนต์ไปไหนอะไรยังไง
อ่า เราบอกว่าตอนนี้อยู่ในตำแหน่ง home
อ่าก็เราก็พิมพ์ไป
เราก็กด
home
กด home มันก็มา go home เลย
อ่าใช่
นี่คือตำแหน่งตำแหน่งเริ่มต้น
label ปั๊บมันก็จะมา go home เลย
อ่า go home นี่คืออยู่ตำแหน่งแรก
ใช่
อ่าหลังจากนั้น
พร้อมทำงานหลังจากนั้นเราก็ move
อ่าเราก็บอกว่าต้องการย้ายย้ายไปอยู่ตำแหน่ง
นะครับ move หา หาตำแหน่งใหม่
อ่าหาตำแหน่งใหม่ครับ
ก็ใช้คำสั่ง move to
อ่า move to
นะครับ join นะ new sheet นะ
ครับ
ครับ
new switch
sheet ใหม่นะเป็น join
อ่าครับ
แล้วก็เคลื่อนแล้ว
ตอนนี้เรา เราก็เลื่อนมา
เลือกแต่ละแกน
สมมติเลื่อนมาเพื่อที่จะรอจับ
ใช่แกน exit หนึ่งก็เลื่อนไปตามต้องการ
ครับ
นะสมมุติเลือกตามต้องการตาม
อ่าครับ
exit สอง นะครับ exit สาม
อ่าโอเคครับ
อ่าพอได้แล้ว
ตอนนี้เราก็
นะครับพอได้แล้วก็ enter
อ่าได้แล้ว enter เลยครับปุ๊บ
นะครับมันก็จะบันทึกไว้สามแกนที่เราเคลื่อนที่เมื่อกี้
ครับครับ
นะครับเป็น move position
ไอ้ตัวสีแดง
นะครับ
ทีนี้
มันเดี๋ยว
ที่อาจารย์บอกว่าอ่าตอนที่เราเลือกแบบแบบ J แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งนี่หมายถึงว่าเรา
อ๋อต้อง
สมมติ
move อย่างเงี้ยใช้คำว่า move to จะเป็น Cartesian ใช่ไหม
อ่าครับ move to Cartesian
นะครับ เป็นแบบไหน joint move หรือ line move
อ่า Cartesian คือ line
นะเรา line move นะครับ new teeth
New teeth
นะครับ แล้วก็เป็นอะไรครับ
Cartesian
เป็น joint space ก็ได้
Joint space หมายถึงว่าตอนนี้
นะถ้าเราคลิก ถ้าเราเลือกเป็น line move แล้ว
ครับ
นะครับ มันก็จะเดินเป็นเส้นตรง
อ
เป็นืเส้น
ม
เป็นเส้น เอ่อ เป็นแต่ละเป็นแนว
เป็นแนวแนวเส้นตรง
ใช่ ทีนี้เป็นจอยก็ได้ อย่างเช่นว่ากดลงมา อ่า แกน Z
สมมติว่าตอนนี้เราบอกว่าตอนตอนอ่าก่อนที่จะให้เลื่อนลงไปหยิบเนี่ยเราต้องการให้มัน
ไอแกนสอง
เป็น Cartesian อ่า
อ่า เนี่ย นะครับ อย่างนี้เราก็ ดู นะเลือกแกน แกนสี่ อ่า แกนสี่ให้มัน อ่า โอเค อย่างนี้
ครับ
ให้มันลงกันตรงๆ แล้วก็ enter
ครับ
นะครับ เห็นไหมมันก็จะ move
อ่า move แล้วก็ line
นะ move line
อ่า move line
J position เนี่ย มันก็จะลงตรงๆ เหมือนกัน เหมือน Cartesian
อ๋อ move line นี่คือลงตรงๆ
ครับ นะ อ่ะ ต่อไปก็เป็น move ตำแหน่งใหม่
อ่า move ตำแหน่งใหม่ครับ
นะครับ
อ่า move
move ตำแหน่งใหม่ เป็น joint คือให้มันขึ้นพร้อมกันไปเลย หรือว่าจะอะไรก็ได้
ครับ สมมติ อ่าตอนตอนนี้สมมติว่ามันเราตอนนี้ลงถือว่าลงสมมติว่าลงไปจับแล้วลงแล้วตอนนี้เราบอกว่าจับจับ
อ่า ครับ
ตอนนี้อ่าเราเรา
จับ ถ้าจับเราก็
เราก็ open
ป้อนเป็น gripper นะ Open
คลิปเป็น open นะครับ open
อ่า Open นะครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขเข้าไป
open ใส่ตัวเลขเข้าไป
ว่าจะให้มันจับกี่
ครับ
กี่เซน อ่า กี่มิล
อ่ากี่มิลตอนนี้เราบอกว่ายี่สิบห้า
นะครับ แล้วก็บอกไปเป็น num lock
ครับ
แล้วก็เลือกไป ยี่สิบห้า
บอกว่ายี่สิบห้าอ่ายี่สิบห้าปุ๊บ enter ปุ๊บ
แล้วก็ enter ปึ๊บ ตอนนี้ gripper มันจะเข้ามาฟื้บเข้ามาอยู่ห่างห่างกันอยู่ที่
อ่ามายี่ ยี่สิบห้ามิล
สองเซนครึ่ง
อ่ายี่สิบห้ามิลปุ๊บ
อ่า ห่างกันสองเซนครึ่ง
ครับ
นะครับ
พอสองเซนครึ่งต่อจากนั้นจับแล้วเราบอกว่าต้องการให้มัน move กลับมาในตำแหน่ง
อ่า แล้วก็เอาตำแหน่งเดิมก็ได้เป็น
จะ
J position หก
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมอยู่ๆมันมันเริ่มที่ J position หกเหรอครับ ในในนี้ทำไมมันไม่มันไม่เริ่มจากหนึ่งสองสามสี่
เอ่อ ไม่ครับ เมื่อกี้เราอัปโหลดมาแล้ว
อ๋อ เราเรา
นะเราอัปโหลดมาตั้งแต่หนึ่งถึงถึงห้ามาแล้ว
อ๋อหมายถึงว่า
นะเราเอาอัปโหลด position มาเมื่อกี้
เราอัปโหลด position ที่มีอยู่
ใช่ ที่เราจะแก้ไขเมื่อกี้
อ๋อ
นะครับถ้างั้นก็ยกเว้นก็ต้องไปลบมันซะ
ไม่ไม่ ไม่หมายถึงว่าเออเราเลือกไฟล์ของเอ่อสมมติว่า J
อ่าเราไป copy เมื่อกี้เราไป copy เวอร์ชันมา
อ่าปุ๊บเรา เราก็เราก็อัปโหลดขึ้นมาเพราะนั้น
ใช่
position เดิมที่มันมีอยู่มันก็จะมีอยู่แล้ว ตอนนี้เรากำลังสร้าง position เพิ่มเข้าไปอ๋อ
ใช่ มันก็เลย run ใช่เพิ่มเข้าไป
โอเคครับ อ่าตอนนี้เราบอกว่ากลับไปที่ position หก เราก็ move to ถูกไหมครับ
ใช่ move to แล้วก็ join มันเป็น join ครับ
move to แล้วก็ join
แล้วก็ load
join แล้วก็โหลด position
อ่า load position
อ่าโหลด position นี่คือเอา position เดิมเข้ามาใช้แล้ว
ใช่เป็น join
แล้วก็ join
ครับ
อ่าแล้วก็เลื่อนไปที่หก
แล้วก็เลื่อนลงมา ครับ
นี่คือกลับไปตำแหน่งเดิมคือตำแหน่งหก
อ่าหก
ปุ๊บ
นะ
อ่าโอเคครับก็ได้ move to เอ่อ
ปึ๊บ ทีนี้ก็ หาตำแหน่งใหม่
ครับทีนี้ก็หาตำแหน่งใหม่เราก็ move to อีกถูกไหมครับอ่า
move to ใหม่ใช่ครับ
move to เรากำลังจะเอากลับมาวาง
join นะ new ใหม่
จอย ครับ
นะครับแล้วก็ทีนี้ก็เคลื่อนที่หนี
ครับ
หาตำแหน่งที่ต้องการ
หาตำแหน่ง
นะครับ นะ
หาตำแหน่ง หาตำแหน่งที่ต้องการครับ
อ่าเนี่ย ได้แล้วสมมติได้แล้ว
อ่าได้แล้วครับ
แล้วก็ enter
enter ปุ๊บ
ปึ๊บ อ่าเราก็ได้เป็น position แปด
อ่าโอเคครับได้ position แปด
นะครับแปดละ
ครับครับ
ทีนี้สมมุติว่าพอแปดเสร็จนะครับ ก็จะให้ วน นะวนโปรแกรม
อ๋อไปวนอ่าโอเคครับ
นะครับวนโปรแกรมก็ไปที่คำสั่งพิเศษ
คำสั่งพิเศษ command
นะครับซี เอ็ม ดีอ่า
ครับ
command นะครับไปที่ control
แล้วก็ control โอเค go go to นะครับ
statement enter
enter
อ่า
อ่า
แล้วก็ไปที่ go to
go to
ซึ่งในเนี้ย control มันจะมี go to มี
มี
wait in sig ก็คือรอสัญญาณ
รอสัญญาณ
นะครับ อันนี้ก็คือ if in sig ก็คือสร้างเงื่อนไขระหว่างสัญญาณหนึ่งสัญญาณสองแล้วจะให้อะไรออก
if เอ่อเดี๋ยวยกตัวอย่างสร้างเงื่อนไขระหว่างสัญญาณหนึ่งสองนิดนึงครับหมายถึงว่า
ก็คือสัญญาณ input ระหว่างหนึ่งกับสองอันไหนมาต้องมาพร้อมกัน
เออเหมือนเหมือนเหมือนเราสร้างฟังก์ชัน and and or อย่างนั้นแหละครับ
เงื่อนไขครับ ใช่ and or แล้วส่วนตัวนี้ if then erase นะครับก็คือถ้า
if if
if
then
สอง input มาพร้อมกันแต่ว่าเราบอกว่าถ้า
โอเค
input มาสองมากกว่าหนึ่ง นะครับ ก็ให้ลบทิ้ง นะอันนี้ต้องเป็นเงื่อนไขพิเศษนะครับ
อืม
แล้วก็ for loop
for loop next
นะครับ แล้วก็ next นะครับ แล้วก็ do while ก็คือว่าทำการเขียนลงไป
อืม
นะครับ แล้วก็วน loop
loop
ก็คือ loop แต่ละ loop พวกนี้มันต้องใช้คำสั่งพิเศษเข้าไป
คำสั่งคำสั่งเฉพาะ
เพื่อให้รู้ว่าใช่ครับ ให้รู้ว่า loop แต่ละ loop อยู่ตัวไหน เหมือนคำสั่ง sub โปรแกรม
เอ่อเดี๋ยวถามนิดนึงนะครับตัว if if in six if in six นี่หมายถึงว่าถ้ามีสัญญาณเข้ามา
ครับ ใช่
ให้ทำอะไรอย่างนั้นนะครับ
ใช่ครับ ก็ input เข้ามาเหมือนกัน อันนี้ input ตัวเดียว อันนี้ input สองตัวหรือมากกว่าสอง
อันนี้ เอ่อเอาจะยกตัวอย่างการป้อนป้อนคำสั่งในบรรทัดนี้นะยกยกตัวอย่างอาจจะ อธิบายไป
ยกตัวอย่างก็คือ in sig on ใช่ไหมครับ
in six on
in sig on ก็คือ input digital ศูนย์ทำงาน ใช่ไหมครับดิจิตอลศูนย์ทำงาน
อ่า
แล้วก็ enter เข้าไปกับอะไรครับ
if in six on อ๋อ then
กับอะไรครับ มากกว่าอะไรครับ มากกว่า มากกว่าอะไรครับ มากนะถ้าดิจิตอลศูนย์
อ่า ถ้า in สองอ่า
นะครับดิจิตอลศูนย์ทำงานมากกว่าหนึ่งจะให้ก็คือให้มันทำงาน
in ศูนย์
แต่ถ้ามันยังทำครั้งเดียวก็ยังไม่ทำงาน
อ่ามากกว่าหนึ่งนี่หมายถึงว่าเราเราใช้
ก็หนึ่งครั้งก็ไม่ทำพอครั้งที่สองถึงจะทำ
เดี๋ยวคำว่า then ในที่นี้หมายถึงว่า
then ก็คือมากครับอาจารย์
อ๋อมากเหรอครับอ๋อ
ครับ
then ในที่หมายถึงมาก
อ่า
แล้วก็แล้วก็ป้อนตัวเลขลงไปเหรอครับหรือว่าแค่
ไม่ครับก็เราบอกไปว่าถ้ามากกว่านะครับดิจิตอลศูนย์มามากกว่าหนึ่งมันมัน
มัน
then มันแทนตัวที่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งมาแล้ว
อ๋อ then นี่บวกหนึ่งบวก
อันนี้ต้องต้องไปเรียนรู้ภาษา C
อ๋อในในในเงื่อนไขของภาษา
ครับ
C
ใช่เงื่อนไขภาษา C
แต่ว่าถ้ามากกว่าสองเราก็ใช้
ถ้ามากกว่าสองมากกว่าสองเราก็ต้องไปเข้าตัว if then else
อ๋ออ๋อแสดงตัวนี้ต้องต้องไปกลับไปดูเรื่อง
ครับ มันจะพอได้ค่ามันก็จะบวกหนึ่งไปเรื่อย ได้ค่าก็บวกหนึ่งไปเรื่อย
อ
ได้ค่าก็บวกหนึ่งไปเรื่อย
ืม
อย่างเงี้ยบวกจน
ก็
infinity ไม่รู้จักจบ
คือเหมือนว่าต้องมีความรู้พื้นฐานเรื่องภาษา C ถึงจะเข้าใจตรงนี้
ใช่ก็อย่างเช่นว่าหนึ่งบวกหนึ่ง
ครับ
นะครับ than หรือ more than อย่างเงี้ย
อ่า
มันก็จะให้ค่าบางทีบวกหนึ่งกับลบหนึ่งมันจะให้ค่าต่างกัน
ครับครับ
ลบหนึ่งก็ลบลงไปเรื่อยๆลบลงไปเรื่อยกับืบวกหนึ่งก็บวกไปเรื่อยๆ
อ ม อ๋อ
แต่มันจะไม่บวกค่าเพิ่มนะครับ
ครับครับครับ
มันก็บวกหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งก็คือทำซ้ำซ้ำๆไปงั้นแหละ
อื ม
แต่ครั้งแรกมันจะไม่คิดว่าบวกก็คือยังไม่ทำแต่ครั้งที่สองมันจะบวกให้
ครับครับ อืม
ภาษา C มันจะเป็นอย่างนั้น มันจะไม่ใช่บวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกไม่ใช่
ครับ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 โอเคแสดงตัวนี้คือเป็นเป็นส่วนของลึกๆเข้าไปถูกไหมครับที่ใช้ขีดความสามารถของมัน
นะ ใช่ครับ ลึกๆเข้าไป
แต่จังหวะแป๊บ
ครับ
ตัวบอลเซ็นถูกไหม
จาก ครับ
เนี่ยเออเออ
ทาง C band อ่า
ที่พวกลงเซ็นไหม
อ่ายังพอจะ
บอกมันกรอบยี่สิบแล้ว
ได้ได้ ดี อี เอส ก็ได้ครับ
เดี๋ยวก็ได้นะ
อ่า
ซึ่งแต่เดียวคุณโทรไปช่างข้าวกี่กองคุณก็ตัดสินใจนะ
ได้ครับ
พอช่างแล้วซึ่งคุณกาเวลาบอกว่าผมออกมาจากบ้าน
อ่า
ให้มารับข้าวในใจเบียร์เมื่อวานให้มาพอไปรับแต่วันนี้นะคุณก็โทรไปนะ
ได้ได้ ได้ได้ ครับ ได้ได้
ผมจะหยิบนะ
อ่าโอเคโอเคครับอ่าตอนนี้ตอนนี้สมมติว่าครับ
นะครับ ทีนี้สมมติว่าบรรทัดนี้ไม่ใช้
ไม่ใช้
นะครับ
เรา
เราสามารถเราไม่สามารถลบ
เอาไม่สามารถลบแค่
เราลบได้ แต่ว่าต้องหาคำสั่งใหม่เข้าไปทดแทน
สมมุติว่าเราจะเอา move to เข้าไปแทนได้ไหมครับ
อ่าได้ครับ แต่ว่าต้องลบก่อน
ต้องลบก่อน
ครับ
อ๋อ
ทำการ backspace แล้วก็เอาคำสั่ง
ครับ backspace
move to เสริมเข้าไปแต่ถ้าไม่ต้องการเอาคำสั่งใหม่เสริม
ครับ เราก็ใช้ remark
นะครับ เราก็ใช้ remark
เหมือนเมื่อวานนะครับ
ใช่นะเลื่อน cursor แล้วก็ลบครับ
อ่า ลบอ๋อเลื่อน cursor แล้วก็ลบ
ใช่ ลบเลย แล้วก็เอาคำสั่งใหม่เข้าไปป้อนแทนไปทับ
ครับครับ
ถ้าไม่เอาทับมันก็จะกลับมาเหมือนเดิม
โอเค
เนี่ยครับแล้วก็ใส่
อ่านี่หมดแล้วแล้วก็ move
คำอ่าพิเศษมาที่ control
อ๋อโอเคโอเค
statement แล้วก็ go to นะครับ ไปที่อะไรครับ Z ใช่ไหมครับ
อ๋อครับครับ
Z
Z หนึ่ง
หนึ่ง
Z หนึ่ง
ปึ๊บ label ต้นฉบับเรา
โอเค ครับครับ
นะครับ
ให้มัน วน
clear num lock แล้วก็ enter
อ่าโอเค
นะแต่ว่า i ยังติดอยู่นะครับ
อ่า
เนี่ยมันพอ i ติดอยู่ลบมันก็ไม่หายครับ เห็นไหมฮะ
อ๋อเราต้อง
ครับเราต้องไปใช่ลบ
เราต้องลบทั้งหมดเหรอครับ
ลบให้หมดแล้วก็เข้าป้อนใหม่
ลบอ๋อลบ อ๋อ เราเราดูจากหน้าจอมองว่าไม่เห็นแล้วนะครับเมื่อกี้
นะ ใช่
แต่มันยังไม่หมด
มันยังไม่หมด เนี่ยครับนะพอเลยไปมันก็จะกลับมาอีก
พอเลยไปก็กลับมา แสดงว่าตรงนี้ต้องให้พอดี
นะครับ ใช่ พอลบปั๊บลบ
อ่าสมมติหนึ่ง สองจันกดเร็วไปไหมครับ เดี๋ยวเลยอยู่นะครับ
อ่า กดปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าอย่างเงี้ยหมดแล้ว
อ๋อโอเค
แล้วก็คำสั่งพิเศษมาใหม่
แล้วก็ command ไป
Control
อ่าเราจะไปหาคำสั่ง go to
ปึ๊บ go to นี่
ครับ
go to enter อีกที
enter ครับ
ปึ๊บ ใส่หมายเลข label ที่เราตั้งไว้เมื่อตอนแรก
ครับ คือ Z หนึ่ง
เป็น Z นะครับ number หนึ่ง
Z หนึ่ง
clear num lock แล้วก็
ครับ
enter
enter อ่าสมมุติว่าเราเราไม่เคลียร์
นี่ได้แล้ว
num lock ก่อนแล้วเรา enter นี่มันมันมีผลอะไรไหม
อ๋อ ก็คือได้ครับ ได้เหมือนกัน
แต่ว่าตัว num lock มันจะค้างอยู่
enter ได้ แต่ ว่า num lock จะ มันจะค้างอยู่ เดี๋ยวจะเผลอในการเลือกแกน
อ่า อ๋อโอเคโอเค
คำสั่งป้อนใหม่มันจะไปลบ แล้วก็จะเกิดปัญหาเหมือนเมื่อกี้
ครับครับ
ว่าต้องไปลบหน้าบรรทัดตรงนั้นให้หมดก่อนอย่างเงี้ย
เอ่อ
หรือว่าก็ต้องไปใส่
อืม
remark เพื่อให้มันมัน
ให้ให้มันข้ามไป
ข้ามไป แต่มันก็จะโปรแกรมก็จะลบ
ครับครับเอ่อทีนี้ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ถ้าเราจะ
อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
run enter ต่อเหรอครับ
อ่า เราจะ run เนี่ย เราก็ escape ออก
อ๋ออ๋อ escape ออกก่อน
เพื่อ save ก่อน
อ๋อ
นะครับ escape ออก
เสร็จแล้ว escape ออกแล้ว
แล้วก็ save run หรือ
ก็ save run
ว่า save end หรือว่าไม่
อ๋อ
save แล้วก็ไม่ end
ครับครับครับ
ทีนี้เราบอกว่า save run enter
ครับครับ
นะครับ
ครับผมครับผมอ๋อครับผมครับครับ
นะ save run enter
อ๋อพอดีว่าเอ่อไออ่าล้างล้างล้างแล้วครับล้างแล้วเพิ่งเพิ่งให้ช่างก็มาครับเอ่อช่างร้านอรุณแอร์ครับครับผมครับผมครับครับครับอ๋อเพิ่งล้างไปครับเพิ่งล้างไปไม่ไม่ไม่กี่วันนี้ครับครับผมครับผมครับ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 ขอบคุณครับสวัสดีครับครับครับสวัสดีครับอ่าโอเคตอนนี้เราเสร็จแล้วครับ
อ่า เมื่อกี้ save run นะครับ
<coughs> save save run ครับ
ทีนี้เราจะ run เราก็ต้อง enter อีกที
กด enter อีกทีครับ
นะครับ enter อีกที
ครับ
นะครับ เป็นหนึ่ง cycle run
แล้วก็ หนึ่ง cycle run
นะครับ หนึ่ง cycle run step run
ครับ
กับ iterate run มันจะต่างกัน
อ่า iterate นี่คือทีละ step ไหมหรือว่าไงครับ
ไม่ครับ step ก็คือตัวที่สอง
step นี่ที่
กดทีทำที
อ๋อกดทีทำที
นะครับ ส่วน iterate ก็คือวน cycle ให้แม้แต่แม้จะไม่มีคำสั่งว่า
อ๋อ
go to
อ๋อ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 ถึงแม้ไม่มีคำสั่ง
นะครับ
go to ก็จะวนให้แต่ตอนนี้เราหนึ่ง
ใช่วนให้
cycle แต่หนึ่ง cycle ตอนนี้เรามี go to แล้ว มันก็จะวนไปเรื่อย
go to แล้วเราก็สามารถอ่าใช้หนึ่ง cycle ได้
อ่ามันก็จะวนไปเรื่อยๆครับ
enter นะครับ ตอนนี้บรรทัดแรกเข้า go home แล้ว
ครับ go home ต่อจากนั้น
บรรทัดต่อไปก็เป็น position หก
ครับ
นะครับ แล้วก็ลงอ่าเป็น position เป็น linear เจ็ด
ครับ อ๋อนี้
ขึ้นมาหก
ครับ
นะครับนะขึ้นมา หก แล้วก็เข้า home ใหม่
ครับโอ้
คือแล้วก็ไป position หก ใหม่
ครับครับ เอ่อสมมติว่าตอนที่มันจับจับชิ้นงานแล้วเราต้องการที่จะให้ให้มันปล่อยเราเราใช้
ครับ
Open แสดงว่ามันเปิดถึงแปดเซนถูกไหมครับ
อ่าถ้า
เอาถ้าถ้า Open
ถ้า Open
เปิด
นะครับ ผมหยุดก่อน stop
ครับครับ
นะครับ stop
เอา stop นี่คือ เอส ซี
อ่า escape ออก
ครับ
นะครับ ทีนี้กลับไปแก้ไขโปรแกรม
ครับ
นะครับ เราก็ไปที่ load project
โหลดโปรเจกต์ขึ้นมาโปรเจกต์ของเราคือ
นะครับ load project ขึ้นมาเป็นพี
พี อาร์เจศูนย์ศูนย์สี่
อาร์ เจศูนย์ศูนย์สี่ enter
เออครับ
นะครับ เลือกโปรแกรมที่เราต้องการแก้ไข
ครับ
แล้วก็ enter
Enter
แล้วก็ enter อีกที
Enter อีกทีหนึ่ง
มันจะมีcursor สีแดงนี่คือทำการแก้ไขได้
ตำตำแหน่งที่แก้ไข
อ่า เราก็เลือกหาว่าเราจะเพิ่มเติมหรือว่าจะต้องการแก้ไขส่วนไหน
ครับครับ
สมมติว่าเราต้องการแก้ไข
อ่าสมมติเรา
นะครับแทรกเข้าไป
สมมติเรา
หลัง position แปด ให้ gripper เปิด
ครับ
สุด นะครับ เราก็ enter ลงมา
อ๋อ Enter เป็นการเพิ่มบรรทัด
แทรกใช่ครับ เป็นเส้นการแทรกแล้วก็เลื่อน
เราไม่ไม่ต้องใช้คำสั่งอะไรเลยนะครับ
cursor ลงไป ไม่ต้องเลย
อ๋อโอเคครับ
นะครับ เป็นการ enter ลงนะครับต้องการบรรทัดไหนลงก็ไปเลื่อน cursor อยู่บรรทัดนั้นแล้วก็กด enter ลง
<coughs> ทีนี้ อ๋อไปเลื่อน อ่าแล้วก็ Enter ครับครับ
ทีนี้ตรงนี้ว่างแล้ว เราก็สามารถที่จะเพิ่มเติมได้นะครับ
ครับ
อย่างเช่นว่าให้ gripper เปิดนะครับ
ครับ Open
ให้ gripper เปิดเนี่ย มันจะมีบอกว่าถ้ากด นะครับ
ศูนย์
เอฟ หนึ่งก็คือ Open เอฟสอง
อาร์เอฟหนึ่ง Open
ก็คือ Close อันนี้คือ Open ก็คือได้แปด แปดสิบ มิลเลย
ครับครับ
แต่ถ้า เอฟ สอง Close ก็คือ ศูนย์ มิลเลย
โอ้
นะครับ แต่ถ้าจะกำหนดตัวเลขเองก็พิมพ์
ครับ
number กำหนดตัวเลขเองได้
ตอนนี้คำว่าพิมพ์ number หมายถึงว่าเรากด เอฟ หนึ่ง ก่อนแล้วพิมพ์ number อย่างนั้นเหรอครับ
อ่า เอฟ หนึ่ง จะ auto ครับ ก็คือแปดแปดสิบ
อ๋ออ๋ออ๋อมันจะ
มิล
มันจะแปดสิบเลยอ๋อ
เอฟ สอง ก็คือ auto ก็คือ ศูนย์ มิล
อ๋อโอเคสมมติเราเปิดมาแค่ตอนนี้เราห้าสิบอ่าสมมติห้าสิบ
อ่าห้าสิบ แล้วก็ใส่ number ไป
ใส่ number ห้าสิบ
เป็น ห้าสิบ
อ๋อ
นะครับ อันนี้คือเรากำหนดเอง
อ๋อโอเคโอเคเราไม่ต้อง
หรือจะ auto
เราไม่ต้องพิมพ์คำสั่ง
ครับ ไม่ต้องพิมพ์คำสั่งอะไรเลย
ครับครับ
แค่ใส่ค่าตัวเลขแค่นั้นเอง
อ๋อมันก็
นะครับ
โอเคครับโอเคครับ
นะทีนี้ พอเสร็จแล้วแทรก gripper เสร็จแล้วเราก็ escape ออก
ก็ S มา
ทำการ save และ run ใหม่
save แล้วก็ run อ่า save
เพื่อดูปัญหาของโปรแกรมแล้วก็ enter ซ้ำอีกทีหนึ่ง
ครับครับ
enter ซ้ำแล้วก็หนึ่ง cycle เหมือนเดิม
ครับ
นะครับนะทีนี้หุ่นยนต์ก็แขนกลก็จะทำงานตามบรรทัดแล้ว
ครับอืม
ครับ
ครับ
ปึ๊บ